สวัสดีจ้ามื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มากินตำซั่ว ตำซั่วอั่น ข้าวปุ้นใส่ตำบักหุ่ง ก็โรยกฐินใส่ กฐิน เม็ดกฐิน มันมีอั่น ปลาตะเพียนเผาปิ้งปิ้งเกลือ สดๆเด้อค่ะหัวแต่ได้มานี่ ลูกชายไปซีดเบ็ดมาให้กิน ผักก็มีอั่นผักกาดหิน อันนี้เขาเจ้าปลูกเด้อขอเขาเจ้ามา หินหินกับหน่อไม้ต้ม อันขอหมุนจานทางนี้เด้อค่ะ เสียวมือส้ยตำบักหุ่ง คนกัน ข้าวเหนียวมีอยู่จ้ะแต่ว่าอั่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้าเผ็ดจั่งสิกินข้าวถ้าบ่เผ็ดก็บ่กิน ตำบักหุ่งนี่อั่น ซื้อมาเด้อค่ะนี่บ่ได้ตำเอง ไปซื้อเอา <coughs> ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นนี่ซื้อ ซื้อมาลวกน้ำร้อน ตำบักหุ่งอั่นซื้อเขาเจ้า ปลาเพี้ยนร้อนๆ ปลาหน้านะค่ะปลาหน้าที่ปลาตา อืมครับ หวานเนื้อหวานหวาน หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ถุงเนี่ยซื้อมาซื้อมา ส่งหน่อย ถุงส้ม มีกินตำซั่วก็กินข้าว มีกระถินเจก่อน มีกระถินแกะเป็นอาทิตย์นะคะ พิสูจน์เอาอันกระดาษทิชชู่ห่อข้างล่างนะคะ แล้วก็แกะมีดใส่ แล้วเวลาเราสิปิดเราก็เอากระดาษทิชชู่ปิดอีกเทื่อหนึ่ง มันสิเก็บได้โดนเป็นอาทิตย์บ่ดำ ปลาแซ่บแบบ อยากพี่น้องกินนำเด้เนาะ แซ่บอีหลีบ่ได้แซ่บเล่นๆ ขี้มันจะขมๆจังว่า แต่ว่าแซ่บ อืม ปลานี่ได้มาหลายอยู่เด้อสิบกว่าตัว ย่างหกตัว มันสิเหลือเฮ็ดผสมบ่รู้ว่าสิเป็นบ่ได้ลองทดสอบ เฮ็ดส้มปลาตะเพียน จั่งท่าเบิ่งนะคะว่ามันเป็นบ่ เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งเฮ็ดเองกับมือ เป็นเส้นข้าวปุ้นสด แต่เอามาลวกน้ำร้อนอีกเที่ยหนึ่ง มันก็เลยสิเป็นนิ่มๆนิดหน่อย ผัดจะไร มากินนำกันนะคะแซ่บๆ